อ๋อแต่ก่อนขายอยู่ตั้งบนเนี่ยเหรอ
ครับ
อืม
แต่ที่นี่รถหมูมีกี่ก่อป้ายเขาทำให้น้อยกัน
อืม
คุณให้ไปเสียภาษีมั้งครับ
กะ
<laughs> ถ้าจอตำบลนะ
เออ
โอ้หอมได้เนาะกาแฟเนาะหอมมาเลยเนาะ
ภาษีเป็นแป้งครับติดตัว
จื่ออย่างครับนี่จื่อเล่นไอ้
ที่เบิ่มนะครับ
อ๋อเบิ่ม
โอเค
โอ้ถ้าอีไปขายกว้านได้เลยเนาะ
คุณแบบมีหลายเจ้าอยู่ครับ
เออ
แต่มันเจ้าหกเจ็ดสิบนะครับ
แต่รถเขาคืออ๋อ นี่น้ำนี่ก็หอมนี่นี่น้ำช้าน่ะ
ชาเขียว
อ๋อช้าเขียว
กาแฟชาเขียว
อ่า
นี่อะไรเอากาแฟชาไทยเหรอ เร็วเร็วแว่น นี่ตัดเอาวะ เรือ
นี่ไปเฮียนที่ไหนมานี่ก็ว่าจะได้นี่
ครับไปซื้อสูตรมา
อ๋อซื้อสูตรมาเหมือนกัน
ถ้าโดนแดดมันจะเป็นสีดำครับ
ทำเป็นไอ้แบบนี่ก็ไอ้ใส่ขวดไว้น่ะ แบบเย็นนี่น่ะเขาแช่เย็นนี่น่ะแต่ใส่น้ำแข็งนี่น่ะ
ตา เป็น
อ่าลูกค้าสั่งครับจึงจะแยก
จะพร้อมขึ้นตา
อ๋อ
แยกน้ำได้ครับ ก็แม่นั่นแม่
เออเข้าท่าครับนี่ ขายมาสี่ปีแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเป็นตัวนี้เลย
ตอนแรกนี่ใจทุนนักครับนี่
ประมาณสี่หมื่นครับ
อ๋อสี่หมื่นนะทั้งทั้งรถทั้งอย่างนั้น
รถเข็น ครับ
รถเคียงกับตัว หกเจ็ดปันเนาะมือสองเนาะ
แจ้งไป
มันก็
ไหนครับในรถแข่งมีอยู่แล้วครับ
ต่างต่างหาก
อ๋อรถเคียงต่างหาก อ๋อชุดอุปกรณ์นี่รวมล้อเข็นนี่หกเจ็ดปัน
โอ้
เออสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่น
เล็กมันแป้ง
อืม อ๋ออันนี้ชากับไอ ชาเขียวกับชาไทย
กาแฟด้วยใส่กาแฟด้วย
อืม กลัวจะได้รสชาติมาตรฐานนี่ก็นี่เหมือนกันเนาะ
คน ไม่ใช่ไหม
อืมเป็นยังครับ ใส่นมสด โอ้น่ากินแต่เนาะ
น่ากินจังเลย
นี่กล่องนี่ก็ต้องสั่งพิเศษนะโลโก้นะโลโก้ของเขาเลยนะ
นะครับนี่
เนี่ย
ยาเองครับ
อ๋อเนี่ยเอง เอาโลโก้เป็นติ๊กเกอร์เขามาปะเอาเองด่ะ
ครับ
อ๋อ
ตั้งนั่น
สั่งแต่สติ๊กเกอร์เปล่ามาครับ
อืม
สติ๊กเกอร์กันน้ำมากันมา ปิ้นเอง
อืม
เอามาติดเอง
นี่ขายแก้วกี่บาทครับนี่
สามสิบบาทครับ
อ๋อหมอแป้งเนาะ
แพง
เงานะ
อ๋อถ้าเป็นกรุงเทพนี่สิแป้งของพอละยกพอละยกท้ายรูปนะ
ครับ
อ๋อนี่นะครับ กาแฟอย่างพอเนี่ย
มีกาแฟชาไทย
อ๋อกาแฟชาไทย ฝากร้านกันเนี่ย <laughs> เออ
กาแฟฮิมตางสะพานขุนเดชครับ
จื้อจื้ออย่างก็ลืมลืมไปแล้ว
กาแฟฮิมตางครับ
กาแฟหินตังคนขายจื้ออย่างก็เบิ่ม
ชื่อเบิ่มครับ
เอ อ ไม่มีเงินก็มาเซ็นได้
นี่ครับ
เออได้อยู่
โอโน
คนพะเยาใจดี
ว้า
แก้วสามสิบบาท